แมวไม่ได้ทำคลิปต้อง 3-4 วันแล้วมั้งคือฝนมันตกอะนะคะฝนมันตกแล้วก็ หลายๆอย่างก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าก็ไม่มีคอนเทนต์อะไร ในหัวไม่มีเพราะว่าทำแต่งานบ้านนะคะแล้วก็ เมื่อวันจันทร์ก็พาพ่อไปหาหมอเสาร์อาทิตย์แม่อ้อมก็ล้างกรง นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยแล้วก็ ถ่ายในกรงเลยก็มีปัญหาอีก นะคะไม่รู้ว่า3 เดือนมันจะปลดให้แม่อ้อมหรือเปล่านิ้วเจ็บถ้า3 เดือนมันไม่ปลดก็ช่างมันค่ะแม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะอันนี้ก็อยู่ในกรงอยู่เพราะว่า คือจะให้เราเลี้ยงยังไงล่ะอย่างเงี้ยลูกเราปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาจะอยู่กับชินกันเขาจะอยู่ชินของพวกเขากันเขาก็จะไม่ตีกันไม่กัดกันดูดิบ้านแม่กิ่งเป็นแผลอีกหนึ่งละแล้วมันไม่ได้เป็นแค่นั้นนะคะการที่เลี้ยงแมวเยอะๆเนี่ยกัดกันแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยจะเห็นอีกทีนึงเขาก็จะเป็นแผลค่อนข้างลึกแล้วก็เป็นหนองก็จะมีค่าใช้จ่ายในการทำแผลก็เพราะว่ามันต้องล้วงเข้าไปข้างในอะนะคะล้วงเข้าไปข้างในแล้วก็ต้องทำแผลใหญ่เลยแหละนะมันไม่ใช่แค่บ้านแม่กิ่งบ้านแม่เอ๋ก็เป็นนะคะมันเป็นทุกบ้านแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครอ่ะจะได้สังเกตไหมจะได้ดูไหมจะได้ใส่ใจไหมแค่นั้นเองถ้าแม่ๆที่จะใส่ใจก็จะเห็นง่ายหน่อยจะเห็นอีกทีนึงคือมันจะมีขนปกคลุมไงคะจะเห็นอีกทีนึงก็คือมันไอ้นี่แล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าจุดไหนที่เห็นชัดเพราะว่าอย่างเคยเจอเคสของใครอะถุงเพชรหรือไงไม่รู้ว่ามันจะแบบบริเวณเนี้ยนะคะมันจะอยู่ข้างในไม่เห็นจนกระทั่งแบบคือแมวเริ่มจะไม่ดีแล้วอ่ะเริ่มจะไม่ดีแล้วถึงจะรู้ว่า มีแผลนะ อุ้ยเอา <laughs> แล้วนี่พี่แม่ก็มีปัญหานะคะคือเขาเรื่องเยอะเรื่องกินมีปัญหาเรื่องกินแต่เอียก็มีปัญหาเรื่องกินนะคะเพราะว่าแต่เอียเนี่ย กิน จะต้องไปกินอาหารของ จะต้องกินอาหารของ น้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลก็ยังฟื้นตัวไม่ค่อยดีแม่อ้อมก็เลยยังไม่อยากจะให้ น้ำตาลเปลี่ยนยี่ห้อเพราะว่าตอนนี้น้ำตาลก็คือปกติเนี่ยเขาก็เป็นแมวกินน้อยอยู่แล้วแล้วเขายิ่งแบบอย่างนี้ด้วยเขาก็จะกินน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เป็นห่วงน้ำตาลอยู่นะคะเป็นห่วงน้ำตาลอยู่ ก็ พี่เมฆ <laughs> อย่านะอย่าไปหาเรื่องมุดไปไม่ได้นะเรื่องมุดไม่ได้เลยนะ นะคะ แล้วก็ ส่วนชาไทยก็เข้าไปในบ้านพี่มอนเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่มอนเอาเข้าไปอยู่ในบ้านเลยชาไทย ก็ น้องก็สบายดีค่ะ ส่วนนภาก็ตอนนี้แม่อ้อมก็ไปให้ข้าวมาทุกวันนะคะตอนนี้นภาเริ่มกินอาหารเม็ดได้แล้วก็ไม่ยอมกิน อาหารเปียกแต่ตอนเช้าให้ซองหนึ่งเย็นซองหนึ่งก็จะกินค่อนข้างน้อยแล้วก็งอแงค่ะแต่อาหารเม็ดอะหมด แล้วก็ ตบนะคะแม่อ้อมเป็นแผลเต็มไปหมดเลยมือข้างนี้ตบแม่อ้อมจนมือเป็นแผลทีนี้แม่อ้อมก็เลยต้องใช้วิธีเอาไม้เขี่ยเอาไม่งั้นแม่อ้อมจะแย่เจ็บ ลูกรักลูกรักลูกรักนี่สิ นี่สินี่สิ ไอ้ลุงไม่กล้าลงมาค่ะไอ้ลุงไม่กล้าลง แล้วก็ ใครอีกล่ะอ้อ เดี๋ยวนะคะ ก็ พี่ฝนแม่อ้อมจะเล่าเรื่องพี่ฝนให้ฟัง เมื่อศุกร์ที่แล้วแม่อ้อม คือก็แม่อ้อมไปทำงานบ้านพ่อเสร็จแล้วเนี่ยแม่อ้อมก็เผอิญมีคนเข้ามาส่งทรายนะคะมีคนเข้ามาส่งทราย แม่อ้อมก็กลับมาแม่อ้อมก็นึกว่า เขาส่งทรายคือหลบฝน ก็ยังไม่คิดว่าหลบฝนมันจะไปไหนมันก็เดินผ่านไปเอ้าในกรงไม่มีหลบฝนตกใจ หลบฝนไปไหนวะเนี่ยนึกว่าหลบฝนหนีออกไปข้างนอกเพราะว่าตอนที่เขาส่งทรายเขาต้องเปิดประตูวางค้างไว้ใช่ไหมล่ะคะแล้วก็เขาเอาทรายเข้ามาวางในห้องกระต่ายปรากฏว่าเดินย้อนกลับมาดูหลบฝนแอบอยู่ข้างกรงน้ำตาลแค่ชั่วหน่อยนึกว่าหลบฝนหายตกใจหมดเลยหลบฝนหายไปไหนตัวใหญ่เบ้อเร่อมองไม่เห็นนะคะแล้วก็เมื่อเช้าอีก คือ แดดอะมันก็ส่องมาที่กรงไอ้เราก็อยากจะให้ มีโดนแดดบ้าง ปรากฏว่าไม่ยอมอยู่ในกรงค่ะ เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแม่อ้อมต้องเอาผ้าใบลงมาเพื่อปิดกรง ไม่ให้โดนแดดไม่ให้ตัวหลบฝนโดนแดดคิดดูแล้วกันว่าเขาไม่ยอมโดนแดด คิดดูแล้วกันค่ะไม่ยอมถูกแดดซึ่งจริงๆเราอยากจะให้ถูกแดดเพราะว่าสัตว์ที่ถูกแดดมันจะดีเนี่ยอย่างสองกรงเนี่ยตอนที่แม่อ้อมตอนนี้เนี่ยก็คือแถบเนี่ยก็คือจะโดนเพราะว่าแม่อ้อมจะติดแผ่นใสไว้ตรงน้ำตาลก็โดนค่ะแม่อ้อมก็ติดแผ่นใสไว้เหมือนกันนะคะ ไอ้ลุงไม่ลงมา นี่สิพี่หมอกมาหาแม่ดิ มาหาแม่ก่อนตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก รูปหล่อเนาะ <laughs> ชอบเล่นกับน้องฟ้า เขาจะรักกับน้องฟ้ามากหยอกกันทุกวัน แล้วก็พี่เมฆก็จะไม่ค่อยถูกกับไอ้ลุงจะตีกับไอ้ลุงไอ้ลุงนี่ตบผัวผัวผัวบางทีเมฆนอนเฉยๆเมื่อวานนี้เมฆนอนอยู่เฉยๆแม่ว่าขำตอนแม่อ้อมทำความสะอาดกรงเมฆก็นั่งอยู่เฉยๆนะคะอยู่ไอ้ลุงก็มาแบบมองหน้าแล้วก็ตบผัวผัวผัวเมฆก็งงว่าตบมาทำไม ไอ้เราก็สงสัยตบน้องทำไม <laughs> ตบน้องทำไมไม่เข้าใจมันเหมือนกันว่าตบน้องทำไม บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้คือบางทีก็มีอะไรขำๆก็ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ามีเดินทำงานซะส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปทำกรงกระต่ายต่อแล้วค่ะเพราะว่าพอดีเมื่อกี้ เขามาทำงานมีคนมาทำงานที่บ้านก็คือแม่อ้อมให้เขาย้ายคอมเพรสเซอร์แอร์เพราะว่าเดี๋ยวแม่อ้อมจะต่อปีกด้านนี้ออกไปแล้วก็ไอ้ฝันนะย้ายออกมาอยู่แถบเดียวกันทั้งหมดเลยเพราะว่าอยู่ข้างในมันอุดอู้และอย่างนึงก็คือ ฝนตกเนี่ยแม่อ้อมจะลำบากมากคือเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันติดผ้าใบที่บังลงมาก็เลยจะทำปีกออกไปให้มันปิดไปเลยหมดเลยนะคะแล้วก็สามารถเดินโดยที่ไม่ผ่านฝนเลยได้ เรื่องเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากดีนะแม่อ้อมปิดหมด คือก่อนจะนอนอ่ะเมื่อคืนนี้ก็แบบลุกไปลุกมาลุกไปลุกมาก็ดึกหน่อยนึงกว่าจะนอนนู่นประมาณตีสองกว่าก็เลยลงมาปิดกรงปิดอะไรให้เรียบร้อยนะคะปรากฏว่าฝนตกตอนตีสี่กว่า ก็ไม่รู้อีกว่าหนักไม่หนักนะคะเพราะว่าง่วงหลับไปแล้วปรากฏว่าหนักมากฝนตกหนักมากดีว่าแม่อ้อมปิดเรียบร้อยไปหมดแล้วนี่ก็ครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะเพราะช่วงนี้ฝนจะตกชุกมากแล้วก็ตกเกือบทุกวันไม่เกือบทุกวันละทุกวันนะคะวันหนึ่ง 2-3 รอบผ้านี้ไม่แห้งนะคะประมาณ3วัน ตากช่วงเช้าเลยเดี๋ยวก็ต้องเก็บละพอหมดแดดเนี่ยเริ่มอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง นะคะ แม่อ้อมไปก่อนนะคะ มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังอีกไหมไม่มีแล้วค่ะ ก็ที่ไม่ได้ทำไม่ได้ไปไหนเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาต้องทำงานบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เชอรีนก็ไม่อยู่แล้วแม่อ้อมก็ได้พักผ่อนเต็มที่หน่อยนึงก็ จะ <laughs> หน้าตาก็จะสดใสนิดนึงตรงได้มาได้นอนเยอะหน่อยนึงแล้วก็เราก็ไม่เหนื่อยมากด้วยเพราะว่าดูแล เฉพาะสัตว์เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ทำงานแค่นั้น ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนึงค่ะเหนื่อยน้อยหน่อย ก็ เล่นเอาเราเกือบหมดตัวเลยอะค่ะ หมดตัวแล้วว่างั้นเถอะ มีอยู่แค่นั้นก็หมดเลยค่ะ ลุงมาแล้วเหรอไอ้ลุง ไปก่อนนะคะ